เรียกได้ว่านี่คือที่สุดของหม้อทอดไร้น้ำมันที่กำลังมาแรงในขณะนี้เลยก็ว่าได้ครับ เพราะนอกจากจะมีดีไซน์สวยงามทันสมัยและปริมาณจุขนาด เจ็ดจุดสาม ลิตรแล้ว ยังสามารถรีดน้ำมันออกได้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมเทคโนโลยี Rapid Air ผสานกับ Smart Sensing ที่ช่วยควบคุมเวลาและอุณหภูมิในการปรุงอาหารให้เหมาะสมและทำให้สุกทั่วกันทั้งชิ้น ทั้งยังคงความอุ่นเอาไว้ตลอดเวลา มีระบบบันทึกเมนูที่คุณปรุงบ่อย โดยทางแบรนด์เคลมว่าสามารถปรุงอาหารสุกได้เร็วกว่าเตาอบถึง หนึ่งจุดห้า เท่าเลยทีเดียว เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่หรือใครที่ต้องการปรุงอาหารจำนวนมากเป็นอย่างยิ่งครับ นี่คือสุดยอดหม้อทอดไร้น้ำมันที่มาพร้อมกับขนาดใหญ่จุใจถึง สิบเอ็ด ลิตร แถมยังใช้งานได้แบบอเนกประสงค์ถึง เก้า ฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นทอด ปิ้ง ย่าง อบอาหาร อบขนม อบแห้ง ปิ้งขนมปัง ย่างไก่แบบหมุนและอุ่นอาหาร อีกทั้งยังมีอุปกรณ์เสริมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตะแกรงย่างเหล็กหล่อ ตะกร้าทอดตะแกรงแกนเสียบไก่หมุนอุปกรณ์คีบไก่หมุนรวมไปถึงถาดรองน้ำมัน ส่วนภายในหม้อทอดสามารถทำอาหารได้สูงสุดพร้อมกัน สาม เมนูโดยแบ่งเป็น สาม ชั้นเสริมด้วยหน้าต่างหม้อทอดกระจกใส พร้อมหลอดไฟช่วยให้มองเห็นอาหารภายในอย่างชัดเจน ซึ่งวิธีการควบคุมเป็นระบบดิจิทัลแบบสัมผัสตั้งเวลาได้สูงสุด หกสิบ นาทีในโหมดปกติและ สิบสอง ชั่วโมงในโหมดอบแห้งครับ เพิ่มความชุ่มฉ่ำของอาหารและสัมผัสกับความอร่อยได้มากกว่า ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันรุ่นนี้ที่ใช้เทคโนโลยี Active Steam ในการเพิ่มไอน้ำเข้าไปเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับอาหาร ช่วยให้อาหารไม่แห้งจนเกินไปและน่ารับประทานยิ่งขึ้น อีกทั้งยังช่วยลดการปล่อยสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายจากการทำอาหารที่อุณหภูมิสูงได้อีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นหม้อทอดรุ่นนี้ยังสามารถใช้นึ่งอาหารได้ ช่วยรังสรรค์เมนูได้หลากหลายยิ่งขึ้น โดยหม้อทอดมีความจุมากถึง เจ็ด ลิตร สามารถใส่ไก่เข้าไปทั้งตัวยังได้ครับ Philips ถือได้ว่าเป็นแบรนด์ผู้นำตัวจริง เนื่องจากเป็นแบรนด์ผู้ผลิตที่จำหน่ายและนำเสนอประโยชน์ของหม้อทอดไร้น้ำมันเป็นเจ้าแรกๆของโลก ซึ่งรุ่นนี้มาพร้อมกับความจุ สี่จุดหนึ่ง ลิตร กำลังไฟ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ โดยใช้เทคโนโลยีการทอดแบบ Rapid Air ที่มีก้นหม้อลักษณะคล้ายปลาดาว ช่วยให้สามารถกระจายลมร้อนแบบหมุนเวียน และทำให้อาหารสุกอย่างทั่วถึง ซึ่งสามารถลดไขมันจากวัตถุดิบและการทอดได้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสำหรับใครที่ยังคิดเมนูไม่ออก ทางแบรนด์ก็ได้พัฒนาแอปพลิเคชัน Nutrill สำหรับดาวน์โหลดสูตรอาหารที่มีให้คุณได้ทดลองปรุงด้วยตนเองมากถึง สองร้อย เมนูครับ หากใครกังวลว่าหม้อทอดไร้น้ำมันระบบดิจิทัลจะใช้งานยากเกินไป เราขอแนะนำรุ่นนี้เลยครับ เพราะควบคุมด้วยลูกบิดหมุนสองอัน โดยอันแรกจะเป็นอุณหภูมิที่ปรับได้ตั้งแต่ เก้าสิบถึงสองร้อย องศาเซลเซียส ส่วนอันที่สองเป็นลูกบิดตั้งเวลา ซึ่งสามารถตั้งเวลาได้สูงสุดถึง หกสิบ นาทีเลยทีเดียว และที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเทคโนโลยี Cycle Air Twin Turbo หรือระบบใบพัดสองชั้นช่วยกระจายความร้อนภายในหม้อทอดได้ดีขึ้น ทำให้อาหารสุกอย่างทั่วถึงในทุกส่วน ส่วนความจุของหม้อทอดอยู่ที่ สามจุดห้า และใช้กำลังไฟฟ้า หนึ่งพันสี่ร้อย ดับเบิลยู ครับ หม้อทอดไร้น้ำมันแบบใบพายเพียงหนึ่งเดียวของการจัดอันดับในครั้งนี้ ซึ่งเป็นรุ่นอัปเกรดจากรุ่นพี่อย่าง Actifry Original โดยคราวนี้ได้เพิ่มความจุของหม้อทอดให้ใหญ่ขึ้นเป็น หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมเพื่อรังสรรค์เมนูอาหารได้หลากหลายขึ้น อีกทั้งยังได้มีการปรับดีไซน์ก้านใบพายคนอาหารอัตโนมัติให้ดียิ่งขึ้น เพื่อช่วยให้อาหารสุกได้อย่างทั่วถึงและมีความกรอบน่ารับประทานมากกว่าเดิม โดยมาพร้อมกับโปรแกรมปรุงอาหารอัตโนมัติถึง เก้า รูปแบบและสามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ เจ็ดสิบถึงสองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส ส่วนระบบการทำงานเป็นแบบดิจิทัล หน้าจอทัชสกรีนที่มีหน้าตาของโปรแกรมที่ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับทุกวัยครับ หม้อทอดไร้น้ำมันรุ่นนี้ทำยอดขายถล่มทลายได้มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ใบ เนื่องจากมีฟังก์ชันหลากหลายและดีไซน์ทันสมัย มีขนาดใหญ่กำลังดีที่ สี่จุดห้า L อีกทั้งยังควบคุมด้วยระบบสัมผัสแบบดิจิทัล โดยปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ แปดสิบถึงสองร้อย องศาเซลเซียส และตั้งเวลาการทำงานได้สูงสุด สามสิบ นาที ส่วนตัวหม้อผลิตจากวัสดุพลาสติก พี พี คุณภาพดีทนความร้อนสูงใช้ได้ยาวนานไม่มีกรอบส่วนหม้อเคลือบวัสดุกันติดและมาพร้อมตะแกรงเสริมแยกส่วน ที่สำคัญคือสามารถถอดหม้อกับด้ามจับออกจากกันได้ ช่วยให้ทำความสะอาดง่ายขึ้นครับ หม้อทอดไร้น้ำมันรุ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบหม้อทอดที่มีดีไซน์เดิมๆซ้ำกันตามท้องตลาดเพราะมาพร้อมกับรูปทรงที่ดูโดดเด่นไม่เหมือนใคร อีกทั้งยังควบคุมการทำงานด้วยระบบดิจิทัล ช่วยให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น ส่วนระบบทอดก็โดดเด่นไม่แพ้กัน เพราะรุ่นนี้ทำงานด้วยระบบกระจายอากาศแบบหมุนเวียน ให้อาหารสุกอย่างทั่วถึงและกรอบอร่อยมากยิ่งขึ้น เสริมด้วยการปรับอุณหภูมิตั้งแต่ แปดสิบถึงสองร้อย องศาเซลเซียส สามารถทำอาหารได้หลากหลาย ที่มาพร้อมโหมดทำอาหารอัจฉริยะถึง หก รูปแบบด้วยกันครับ นี่คือหม้อทอดไร้น้ำมันระบบดิจิทัลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดอีกรุ่นหนึ่ง เพราะมาพร้อมกับราคาย่อมเยาเพียง หนึ่งพัน บาทต้นๆ แถมดีไซน์ก็มีความสวยงามไม่แพ้ใคร โดยรุ่นนี้มีความจุ สี่จุดห้า กำลังไฟ หนึ่งพันสี่ร้อย ดับเบิลยู ฟังก์ชันหน้าปัดดิจิทัลควบคุมได้ทั้งอุณหภูมิและเวลา ตั้งเวลาได้ สามสิบ นาที และอุณหภูมิสูงสุด สองร้อย องศาเซลเซียส ส่วนตัวหม้อเคลือบด้วยสารกันติดช่วยให้อาหารไม่ติดหม้อและทำความสะอาดง่ายขึ้น พร้อมตะแกรงรองอาหารถอดได้เสียอย่างเดียวที่ด้ามจับกับหม้อไม่สามารถแยกออกจากกันได้ครับ นอกจากดีไซน์และสีสันที่ดูน่ารักพร้อมกับขนาดกระทัดรัดของหม้อทอดไร้น้ำมันรุ่นนี้ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบการทำงาน เพราะรุ่นนี้ใช้วิธีอบลมร้อนไปพร้อมๆกับไอน้ำไปในตัวช่วยให้อาหารยังคงความชุ่มฉ่ำและไม่กรอบแห้งจนเกินไป ส่วนวิธีการใช้งานก็คือคุณต้องเติมน้ำลงไปที่บริเวณก้นหม้อทอดเสียก่อน หลังจากนั้นจึงใช้ตะแกรงทอดวางไว้เหนือน้ำ ต่อไปก็ใส่อาหารที่ต้องการทอดได้เลย โดยการควบคุมการทำงานของรุ่นนี้เป็นแบบปุ่มหมุนคู่ ปรับได้ทั้งอุณหภูมิและเวลา แต่ก็มีข้อพิจารณาตรงที่ไม่สามารถถอดตัวหม้อแยกออกจากกันได้ เวลาทำความสะอาดอาจจะยากสักเล็กน้อยครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด